แม่หญิงพัดพัดนะคะ มาเที่ยวที่วัดก๋งนะคะอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ ดูนะคะแม่นาย งามงามนะคะทุกคน งามค่ะ หมุนตัวอุ้ยงามค่ะ ดูบรรยากาศของวัดนะคะ สวยงามมากๆเลย
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นี่ตรงนี้ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดอยู่ตรงไหนพาไปเลย
เนี่ยทุกคน นี่อาหารปลา ป้อนมันมันไม่ค่อยกิน เพราะมีคนป้อนทั้งวัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปวัดภูเก็ตเนาะ
ใช่ก็มีปลาเหมือนกัน
โอเคมา
เราสแคตบอลต่อ
พาทุกคนไป พาทุกคนไปเที่ยวค่ะ
มาเร็ว
หันมาแล้วไปเลยพี่พัดจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ไปวัดภูเก็ตนะคะ ก็คือมันจะสวยมากค่ะ นี่ก็คือชั้นล่างสุดนะคะ นี่ก็คือชั้นบน
อันนี้วัดก๋งลูก
ใช่วัดสวย
วัดศรีมงคลลูก
เราสามารถเดินล่างไปนี้ได้นะคะ
ไหน
น่ะ
อันตรายนะพี่ ว้าว
พี่เตเดินไปแล้วถ้าหักคือหักเลย นี่ค่ะ หมดแล้วหนึ่ง
บรรยากาศที่นี่นะคะ สวยงามนะคะ ไปพี่พัดพาขึ้นไป
พี่เตกินอะไรอ่ะ
อ๋อ ทุกคนแวะที่น้ำเยลลี่กันหมดเลยนะคะ เอาแบบจุ่มมา
อ่าหนูเจ็บ
เอาแบบเจ๊จุ่มอันนึงอ่ะ โอ้โห
ไม่จ่อนะเจ็บให้หนูหน่อยดิ
สามีชื่อ ใช่ ฉันต้องบำรุงลูกในท้อง
ให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณป้าตัดให้มีกรรไกรไหมคะคุณป้า
ตัดให้หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นไปก่อนนางแบบนะคะ เป็นไงพี่เต อร่อยไหมลูก พี่เตก็กินไม่หยุดเหมือนป้านั่นแหละ เดี๋ยวเราพากันขึ้นไปชั้นบนนะคะ เมื่อกี้เราถ่ายจากส่วนด้านล่างท้ายวัดนะคะ อันนี้เราจะพาไปส่วนหน้าของวัดนะคะ ทุกคน บรรยากาศภายในคือสวยงามมากนะคะ ทุกคน ดูนะคะ เขาจะมีวิวสวยๆให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปมากมายเลยนะคะ
ชิมข้าวเกรียบค่ะก็แมมหลานอยากชิมข้าวเกรียบแล้วแม่ไม่เรียกหลานกินหรือไง
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ มันจะมีหลายมุมมากเลยนะคะ นางแบบนางแบบอยู่ไหนนางแบบอะ นี่นะคะที่นี่เขาจะมีวิวสวยๆมากมายเลยนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ชอบถ่ายรูปนะคะ เก็บความสวยงามแล้วก็เช็คอินนะคะ
ลุงวัดไปไหน
อันนี้เป็นเรือนที่กระซิบรักนะคะ บรรยากาศในวัดนะทุกคนคือแบบสวยงามมาก ถือถือไปเลย มาแล้วนางแบบของเรานะคะ ไปกินเยลลี่มา
ซื้อเจลลี่มานี่อาหารปลาฝากนะคะ ฝากตากล้องนะคะ นี่ก็จะมีแบบนี้นะคะ เรื่องของวิวสวยๆนะคะ ระวังกระโปรงเปียกด้วยนะคะตอนฝนตก
โอเค ไปมุมไหนอีก มุมไหนอีก
แล้วก็มีพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆนะคะ ต่างๆนานา ไม่เอาอะ
มีนกยูงอย่างสวยเลยนะลูก
ใช่ มีมาให้ขี่ด้วยนะคะเผื่อใครจะขี่ จะขี่
มีชิงช้าด้วยนี่ ชิงช้าตาลคู่บุญนะลูก ลูกทีมเราเขาจะกลับแล้วนะคะทุกคน